ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสิงคโปร์นั้นเนี่ยเป็นปลายทางหนึ่งที่ชาวไทยนิยมไปทำงานกัน
อืม
พอไปทำจำนวนมากๆเข้าเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีการตั้งเป็นสมาคมคนไทยขึ้นซึ่งวันนี้ครับคุณธัญชนกจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจชุมชนคนไทย
ใช่ อา ค่ะ
พูดคุยกับสมาคมคนไทยที่มีการจัดตั้งขึ้นมาแล้วมีการให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการทำงาน
อืม
เรื่องของกฎหมาย และก็ยังมีการทำกิจกรรมร่วมกันด้วยในวันสำคัญต่างๆ จะมีความคึกคักมากแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
เชิญเลยค่ะ
ใช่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 สวัสดี มากินข้าวของน้ำ
ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศลำดับต้นๆในอาเซียนที่มีคนไทยเข้าไปทำงานและอาศัยอยู่ โดยกลุ่มคนไทยที่อาศัยอยู่ที่นั่น ได้มีการรวมกลุ่มกันเพื่อให้ความช่วยเหลือคนไทย รวมถึงการเชื่อมโยงประสานคนไทยในสิงคโปร์เข้าด้วยกัน เช่นกลุ่มแรงงาน มีสมาคมเพื่อนแรงงานไทยในสิงคโปร์ หรือกลุ่มสมาคมไทยสิงคโปร์ ซึ่งเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคณะทำงานบางส่วนของสมาคมไทยสิงคโปร์ค่ะ สมาคมไทยสิงคโปร์เป็นการรวมกลุ่มคนไทยที่อยู่และทำงานที่สิงคโปร์ มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนคนไทยสิงคโปร์ เป็นศูนย์กลางให้คนไทยที่นั่นได้มาอยู่รวมกัน
กลุ่มที่สมาคมไทยเนี่ยต้องการเข้าไปถึงเนี่ยผมว่าอยู่ในหลักพันนะครับ เพราะว่าคือจะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มคนทำงาน พวกไวท์คอล่าอะไรต่างๆนานานะครับอาจจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนไทยที่เป็นกลุ่มแรงงานผมว่าประมาณ สามหมื่น กลุ่มนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะเข้าแต่อาจจะเข้าไม่ถึงเต็มที่เพราะว่ากลุ่มนั้นเนี่ยจะมีสมาคมอื่นเช่นสมาคมเพื่อแรงงานซึ่งจัดตั้งขึ้นมาดูแลกลุ่มนั้นโดยเฉพาะนะครับเพราะนั้นสมาคมไทยเนี่ยเราพยายามที่จะครอบคลุมถึงหลายๆกลุ่มนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นกลุ่มกลุ่มกลางๆนะครับ
สมาคมไทยสิงคโปร์ค่ะ ก็ได้ใช้ช่องทางเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย อย่างเช่น Facebook ในการเชื่อมโยงคนไทยที่อยู่ในสิงคโปร์ให้มารวมตัวกัน รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ผลตอบรับดีนะครับเพราะว่าคือคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดกิจกรรมเยอะแล้วก็บางทีสมมติว่าจะเป็นกิจกรรมวัฒนธรรมวันลอยกระทงวันสงกรานต์เนี่ยแล้วเราต้องการคนมาประกวดนางนพมาศแม่ลูกนพมาศอะไรเงี้ยคนสมัครเข้ามาเยอะมากนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราจัด งานลอยกระทงนะครับมีนางนพมาศแม่ลูกอะไรเนี่ย สมัครเข้ามาผมว่า สามถึงสี่สิบ คนเลยนะครับจนเราต้องบอกว่าโอเคหยุดพอละ แล้วปีหน้าเนี่ยไว้เราจัดสเกลใหม่สเกลที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะรับสมัครคนเยอะขึ้น คือคนไทยที่นี่อยู่เยอะจริงแล้วพอได้รู้จักสมาคมไทยเนี่ยเขาก็เริ่มสนใจว่าสมาคมไทยจัดกิจกรรมอะไรมั่ง นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือบอกกันต่อๆกันนะครับคือถ้าไม่ทราบข่าวจาก Facebook ไม่ทราบข่าวจากเว็บไซต์เนี่ยก็คือทราบกันเองจากกลุ่มเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะเนี่ยกลุ่มคนไทยนะคะเราก็ยังเชื่อมความสัมพันธ์อย่างพวกทูตอาเซียนเนี่ยนะคะเมื่อวันลอยวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะทูตอาเซียนทูตเขมรทูตลาวทูตเวียดนามเนี่ยนะคะท่านก็สนใจที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะรดน้ำดำหัวเนี่ยก็ได้รับความสนใจมากเลยค่ะ
กิจกรรมของสมาคมไทยในสิงคโปร์นะคะ นอกจากจะจัดกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆของไทยแล้ว ยังมีกิจกรรมที่สมาคมจัดขึ้นเพื่อเชื่อมโยงคนไทยให้เข้าถึงกัน เช่นการสอนโยคะ การสอนทำอาหาร โดยสมาคมไทยสิงคโปร์เป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหากำไร
ค่ะจริงๆคนไทยเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะคนไทยเราก็จะช่วยเหลือกันอยากจะช่วยเหลือกันเวลาเราบอกว่ามีงานยกตัวอย่างยกตัวอย่างวันแรงงานที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราสมาคมไทยจะจัดข้าวกล่องก็จะมีคนกลุ่มแรงงานช่วยกันบริจาคตังมาแล้วก็ทำอาหารร่วมกันแล้วก็เอาไปบริจาค แรงงาน ประมาณนั้นนะคะมันจะมีคนไทยซึ่งแบบมีเขาเขามาช่วยเหลือแต่ไม่ค่อยมีโอกาสเราก็จะเป็นตัวกลางคอยเชื่อมต่อระหว่างคนไทยที่อยากทำช่วยเหลือคนไทยคนอื่นไม่ไม่เฉพาะเชื่อเฉพาะเรื่องแรงงานเรื่องอื่นเป็นตัวกลางคอยช่วยเหลือประสานงาน
นอกจากนี้ค่ะ ทางสมาคมก็ยังได้ให้ความช่วยเหลือคนไทยในสิงคโปร์ในเรื่องต่างๆที่มีการถามหรือขอความช่วยเหลือมาทางช่องทาง Facebook เช่นการขอคำแนะนำเรื่องเอกสารการเดินทาง โดยทางสมาคมจะช่วยให้ข้อมูลในการส่งลิงก์ข้อมูลรายละเอียดที่เป็นทางการจากสถานทูตไปให้ ซึ่งการทำงานของสมาคมที่นี่นั้นมีการประสานงานกับสถานทูตไทยในสิงคโปร์อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายสิงคโปร์สำหรับผู้ที่มาทำงานและอยู่อาศัยในสิงคโปร์ ซึ่งทางสมาคมก็ได้มีการจัดอบรมด้านกฎหมายเพื่อให้ความรู้ด้วยค่ะ
เราช่วยอะไรช่วยปูพื้นฐานความรู้ทางกฎหมาย เราก็จัดขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็มี lawyer อาสาแล้วมีทีมอาสาเนี่ยเยอะเป็น lawyer ดังๆเนี่ยเขาไม่คิดเงินกับเรา เราก็จัดวันขึ้นมาเลยที่สถานทูต คุณเชื่อไหมแม่เนี่ยสวยงามมากเลยหุ่นดีลูกน้อยสองเดือน เข้าสถานทูตมาทางไม่รู้กี่คนอ่ะตั้งเยอะอ่ะอุ้ยพูดแล้วขนลุก โดนผัวไล่จากบ้านทั้งนั้นเลยอ่ะ อืมเขาอะไรเราให้ความช่วยเหลือทางด้าน คุณต้องเริ่มยังไงก่อน เริ่มจากจุดไหน เราก็หาทนายให้ฟรี อืมณวันนั้นก่อนแล้วเขาก็มีเบอร์ทนายเขาไปติดต่อ บางคดีเนี่ย คดีตอนนี้สำเร็จแล้วนะ อืมเขาก็ happy อะคืออย่างน้อยก็ดีกว่าฝั่งนั้นเขาแบบโดนกดขี่ฝั่งเดียวมีตั้งแต่แบบเขาออกลูกมาแม่ผัวอยากได้ลูก ให้ลูกทำพาสปอร์ตเป็นของเขา พอ ตัวแม่พาลูกกลับไปเมืองไทยแค่ไม่กี่วันชีทีแจ้งลักพาประชากรเขาหลบหนีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอออะไรเงี้ยเขาจะเอาแต่ลูกอ่ะอืมแล้วไม่เอาตัวสะใภ้อะไรเงี้ยแรงงาน
ถ้าปัญหาเรื่องสามีภรรยาที่แต่งงานจะเป็นจะเป็นระดับคนไทยที่ไปแต่งงานมาที่
ใช่แต่จำนวนใหญ่นะคุณพรเลิศเยอะไหมหลักพัน
หลักพันครับหลักพัน
หลักพัน
แล้ววันนั้นก็มีคนมาเยอะใช่ไหมคะ
วันนั้นก็มีคนมาเยอะให้ความสนใจเยอะมากอืมเพราะว่าแต่งกับแต่งคนไทยแต่งกับคนไทยในประเทศเราเรายังมีปัญหาเลยแล้วแต่งกับประเทศอื่นมันจะไม่มีปัญหาเลยแล้วรายละเอียดของเขาก็ยิ่งกว่าของเราอีกแล้วเราเข้าใจอะไรผิดๆอีกเยอะไงคะอืมที่ว่าเหมือนกับอย่างเงี้ยเอาหย่าแล้วได้ครึ่งนึงส่วนใหญ่ลูกจะตกเป็นหัวเยอะของที่นี่ไม่ใช่นะแล้วกฎหมายเขาไม่เลี้ยงดูเราด้วยนะหย่าแล้วเสร็จเขาก็เอาแต่ตัวลูกไว้เพราะลูกเขาเป็นประชากรของเขาเออ
สำหรับเรื่องแรงงานไทยในสิงคโปร์นะคะแม้ว่าสมาคมไทยสิงคโปร์จะไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงแต่ทางสมาคมก็ได้ความช่วยเหลือสนับสนุนในด้านต่างๆโดยสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีแรงงานไทยเข้าไปทำงานมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากข้อมูลของสำนักบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานตัวเลขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบมีแรงงานไทยในสิงคโปร์ประมาณ สี่หมื่น คน ส่วนใหญ่ทำงานในภาคการก่อสร้าง อู่ต่อเรือ ซ่อมเรือ ซึ่งแรงงานไทยยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงาน แรงงานไทยส่วนใหญ่ที่ทำงานในสิงคโปร์จะถือใบอนุญาตทำงานประเภท Work Permit ซึ่งจะได้รับอนุญาตให้ทำงานเฉพาะในสาขาก่อสร้าง อู่ต่อเรือและแม่บ้าน แต่การเดินทางไปทำงานในสิงคโปร์จะต้องผ่านการทดสอบทักษะฝีมือแรงงานเบื้องต้น ส่งผลให้แรงงานไทยบางส่วนตัดสินใจเดินทางไปทำงานประเทศอื่น ที่มีรายได้สูงกว่า และไม่ต้องทดสอบทักษะฝีมือ
ถามว่าตอนนี้แรงงานไทยทำไมถึงลดเมื่อก่อนเนี่ยมีกันตั้งเกือบห้า ห้าหมื่นนะคะตอนนี้ทำไปทำมาก็เหลือ
ใช่
สองหมื่น กว่านะคะเหตุผลก็คือว่าหนึ่ง ค่าแรงมันเนี่ย มันเพิ่มทีละขยิบขยิบอ่ะอันนี้ขึ้นน้อยมากเลยแต่งานเนี่ยหนักหนักมากๆเพราะงั้นแรงงานส่วนหนึ่งที่เขาพอหมดโปรเจกต์แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วไปดีกว่า
ไปประเทศอื่น
ก็จะไปจะไปหลายประเทศนะ
ไป ไปดูไบ
ไปดูไบแล้วตอนนี้ที่กำลังฮิตอยู่คือไปเกาหลีค่ะเพราะเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะมีงานก่อสร้างเยอะแล้วพวกเราเนี่ยเป็นแรงงานที่เรียกว่ามีฝีมือระดับหนึ่งแล้วไม่ไปขุดดินเหมือนสมัยก่อนแล้วเราขับแทรกเตอร์เราทำอะไรได้หมดหลายๆแห่งที่นี่นะคะที่เห็นเป็นสถานที่สำคัญเนี่ยแรงงานไทยทั้งนั้นเราเคยนั่งรถไปว่าเนี่ยผมสร้างกับมือเนี่ยนะเพราะฉะนั้นแรงงานที่นี่เนี่ยของเราค่อนข้างดีเพราะงั้นแรงงานดีที่มีฝีมือคนที่สิงคโปร์จะชอบแรงงานไทยนะคะเพราะว่า
ซาอุ อืม มีมีฝีมือใช่ ช่างไฟช่างไม้ อืม
ค่อนข้างจะเรียกว่าเรียบร้อยแล้วก็มีฝีมือพวกเราฝีมือละเอียดมากนะคะทำงานได้ได้ดี
คุณผู้ชมนะคะก็สามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารของสมาคมไทยสิงคโปร์ได้ ทางช่องทาง Facebook Fanpage Thai Association Singapore หรือว่าสมาคมไทยสิงคโปร์ค่ะ หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thai association singapore ดอท คอม ค่ะ